พร้อมครับ
ค่ะ อยากให้คุณอรุณีช่วยแนะนำงานเทศกาลอาหารเพื่อผู้ลี้ภัยในวันนี้นิดนึงค่ะ ของ UNHCR ค่ะ
ในเดือนนี้นะคะมิถุนายนเป็นเดือนที่มีวันผู้ลี้ภัยโลกก็คือน้องเอาใหม่ ไม่ได้ยิน
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
จ้า
สักครู่นะคะ
พร้อมครับ
โอเคตอบเลยเนาะ
เริ่มใหม่เลยก็ได้ค่ะ สำหรับงานเทศกาลอาหารเพื่อผู้ลี้ภัยในปีนี้ค่ะ
วันที่ 20 มิถุนายนนะคะถือเป็นวันผู้ลี้ภัยโลกทาง UNHCR จัดเทศกาล อาหารผู้ลี้ภัยเพื่อที่จะเชื่อมโยงอาหารที่พวกเราทุกคนชื่นชอบนะคะเข้าสู่อาหารที่ จากประเทศที่ผู้ลี้ภัยจากมาซึ่งตอนนี้เนี่ยใน top 5 เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น ซูดาน ยูเครน ซีเรีย อัฟกานิสถาน หรือแม้แต่เมียนมานะคะอาหารที่มาจากประเทศเหล่านี้เนี่ยทุกๆท่านสามารถที่จะมาชิมแล้วก็สามารถที่จะมาซื้อกลับบ้านได้ที่งานของเราในวันนี้จนถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ค่ะ ความสำคัญของอาหารเพื่อผู้ลี้ภัยอะค่ะทำไมในปีนี้วันผู้ลี้ภัยโลกถึงเลือกธีมนี้ในการจัดงาน
ในตอนนี้นะคะผู้ลี้ภัยผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเนี่ยสูงถึง122ล้านคนทั่วโลกในขณะเดียวกันช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขผู้ที่เราต้องช่วยเหลือเนี่ยสูงขึ้น1เท่าตัวในขณะที่งบประมาณของเราเท่าเดิมเมื่อ10ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามส่งเสริมให้ผู้คนที่เราช่วยเหลือเนี่ยให้เขาสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองการทำอาหารหรือว่าอาชีพต่างๆการที่ผู้ลี้ภัยมีสิทธิ์ในการดำเนินชีวิตหรือมีอาชีพเป็นเรื่องที่สำคัญและจะทำให้เขาไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือตลอดไปอะค่ะ
ค่ะไฮไลท์ของกิจกรรมหรือว่างานที่จะจัดขึ้นทั้งสองวันนี้มีอะไรบ้าง
ไฮไลท์ของเทศกาลอาหารผู้ลี้ภัยนะคะก็คือนำอาหารที่ผู้ลี้ภัยทำจริงๆนะคะซึ่งก็จะเป็นอาหารจากประเทศนั้นๆเลยซึ่งเป็นต้นตำรับต่างๆไม่ว่าจะอัฟกานิสถานหรือเมียนมาหรือยูเครนนะคะก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็กลับนำไป ทานที่บ้านได้กับครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักในขณะเดียวกันเราก็ได้ช่วยเหลือผู้คนที่เขาไม่สามารถอยู่กับครอบครัวเขาได้ในทุกๆวันนี้ค่ะ
ค่ะ เสียงตอบรับจากผู้ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
เสียงตอบรับดีมากนะคะ คนที่ผ่านไปผ่านมาในห้างสรรพสินค้าก็เข้ามาดูแล้วก็นอกเหนือจากการที่ได้ซื้อกลับบ้านแล้วยังได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆว่า อาหารแต่ละอย่างเนี่ยเขาทำขึ้นมาในช่วงเวลาพิเศษหรือว่าอาหารอันนั้นทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันในครอบครัวหรือในชุมชนเขาจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมไปด้วยค่ะ
อย่างใน2วันนี้ค่ะ นอกจากการจัดแสดงอาหารแล้วก็การจำหน่ายอาหารแล้วอะค่ะ ยัง มีกิจกรรมอื่นๆไหมคะเผื่อผู้ที่สนใจค่ะ
กิจกรรมเทศกาลอาหารเราก็จะเน้นเกี่ยวกับการออกบูธสำหรับอาหารโดยเฉพาะอะค่ะ เมื่อวานเรามีการเปิดตัวไปก็จะมี ทางท่านทูตานุทูตต่างๆที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาเป็นแขก แต่ว่าใน2วันนี้เราเน้นให้เข้ามาดูนิทรรศการเกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ตัวสถานการณ์ของผู้ลี้ภัยทั่วโลกค่ะ
ค่ะอย่างณปัจจุบันสถานการณ์ของผู้ลี้ภัยเป็นอย่างไรบ้างคะโดยเฉพาะเรื่องของ การสู้รบในตะวันออกกลางที่ดูเหมือนว่ามันกำลังจะปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
สถานการณ์ผู้ลี้ภัยตอนนี้น่าเป็นห่วงมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยทั่วโลกเนี่ยผู้คน หนีออกมาถึง 122 ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราไม่ ก่อน แล้วก็เป็นตัวเลขที่เกินความควบคุมไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากังวล มากๆในตอนนี้ก็คือว่าการที่งบประมาณเรายังเท่าเดิมเมื่อ 10 ปีที่แล้วทำให้ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงที่ได้รับความช่วยเหลือค่ะ เขาจะเปราะบางแล้วเขาจะเสี่ยงมากยิ่งขึ้นการศึกษาก็จะน้อยลง การให้การรักษาพยาบาลน้อยลง พื้นที่ปลอดภัยของเขาก็จะน้อยลงด้วย ตอนนี้เรากำลังพยายามปรับตัวในองค์กรของเราอย่างมาก เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ลี้ภัยให้ได้มากที่สุดค่ะ
แนวทางในการช่วยเหลือของ UNHCR มีอะไรบ้างคะอยากให้พี่อวีช่วยอธิบายหน่อย
แนวทางในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยมีทั้งเรื่องพื้นฐานนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินที่เขาหนีมาเนี่ยเราจะต้องให้สิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยคือที่พักพิงที่ปลอดภัย มีเสื่อมีกระป๋องน้ำหรือแม้แต่อุปกรณ์การทำครัวง่ายๆ เพื่อให้เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาลี้ภัยช่วงสั้นๆ แต่จริงๆแล้วอะค่ะเมื่อผู้ลี้ภัยหนีเข้ามาสงครามไม่ได้เกิดขึ้นและจบลงภายในช่วงเวลาสั้นๆ เพราะฉะนั้นเขาจะติดอยู่ในสถานะนี้ยาวนาน เพราะฉะนั้น ก็จะต้องอยู่ในระยะกลางที่เราช่วยเหลือเขาก็คือมีการพัฒนาศักยภาพพัฒนาทักษะต่างๆเพื่อให้เขาสามารถมีทักษะเพิ่มมีความรู้แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
อย่างในมุมมองของ UNHCR ค่ะมองว่าภาครัฐหรือว่าหน่วยงานในประเทศอาจจะเฉพาะในประเทศนะประเทศไทยอะค่ะควรที่จะ ช่วยเหลือ ยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะในบริเวณเพื่อนบ้านของเราเมียนมาหรือว่ากัมพูชา
UNHCR ต้องขอบคุณรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่าในตลอด 30 ปีที่ผ่านมาได้มอบพื้นที่พักพิงที่ปลอดภัย ที่อยู่ระหว่างชายแดนไทยกับเมียนมา ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวถึง 9 แห่งในประเทศไทย แล้วก็ในลำดับต่อไปที่เรากำลังพูดคุยกับรัฐบาลก็คือการมอบสิทธิในการให้ผู้ลี้ภัยสามารถที่จะทำงานได้เพื่อให้เขาไม่ต้องเป็น เขาไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือแม้แต่องค์กร ด้านเอกชน ไปเรื่อยๆอะค่ะเพื่อให้การ ดำเนินชีวิตของเขาเป็นมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
ค่ะอยากให้คุณอรุณี ฝากนิดนึงสำหรับงานนี้ค่ะ
อยากฝากเทศกาลอาหารของผู้ลี้ภัยนะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นเดี๋ยววันอาทิตย์ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็อาหารเนี่ยมีทำมาค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่ว่ามาจากประเทศที่เราจะหาทานได้ยากมากๆ ทั้งยูเครน อัฟกานิสถาน ซูดานนะคะ ก็รีบเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะมาหาซื้อกันได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ จนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้ พี่จิช่วยพาเดินดูนิดนึงได้ไหมคะหนูยังไลฟ์
Insert ได้เลย
หนูยังไลฟ์ก่อนเดี๋ยวขอภาพนิ่งหนึ่งภาพนะคะ
ภาพนิ่ง แต่ว่าอันนี้ก็ยังเอาไว้ก่อนไหม
ได้เดี๋ยวเอาขอออกก่อนนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมมาที่งานกิจกรรมเทศกาลอาหารเพื่อผู้ลี้ภัยเนื่องในวันผู้ลี้ภัยโลกนะคะซึ่งงานกิจกรรมในปีนี้นะคะก็จะรวบรวมนะคะเอาอาหารนะคะจากประเทศที่มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากนะคะมาจัดแสดงไว้ในวันนี้เดี๋ยวให้พี่จิพาเดินดูนิดนึงได้ไหมคะอาจจะแนะนำนิดนึงค่ะ
ได้เลย นี่ค่ะก็อันนี้เป็นอาหารจากยูเครนนะคะ แต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะ
ค่ะ
ออกเสียงได้ถูกหรือเปล่าเนาะ
อะค่ะ
เวเรนิคีนะคะ ซึ่งเป็นเกี๊ยว
ค่ะ อา
เนาะถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นเกี๊ยว ซึ่งอันเนี้ยเป็นไส้หวาน แล้วก็
ค่ะ
มันสามารถจะทำเป็นไส้เค็มกับไส้หวานก็ได้ เป็นชีสกะหล่ำปีเป็นผักใช่ไหมคะ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นแบบเหมือนกับแยมหรือเชอร์รี่อะไรอย่างงี้ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยถ้าสมมุติว่ามีการเฉลิมฉลองมีโอกาสพิเศษเขาก็จะทำขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ
ก็ เราก็นำมาให้ชม ซึ่งในภาพเนี่ยจะเป็นผู้ลี้ภัยที่หนีมาจากยูเครนจริงๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอาหารในวันนี้เนี่ย ทำโดยผู้ลี้ภัยที่อาศัยอยู่ใน
อ๋อ
กรุงเทพค่ะ แล้วเรามีสูตรอาหารที่ขอให้เขาทำขึ้นมา
ค่ะ ก็จะได้กินฝีมือผู้ลี้ภัยจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ๆแล้วก็ ทางนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าทาจีนเนื้อนะคะซึ่งมาจากอิรักนะคะ
ค่ะ
ประเทศอิรักก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีผู้ลี้ภัยเยอะมากๆเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนเอาเนื้อไปทำสตูแล้วก็มีข้าว
ค่ะ
ซึ่งสามารถจะใส่เป็นแบบข้าวแบบ saffron สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีรสชาติที่ มีสมุนไพรมีอะไรมากขึ้นนะคะ
อืม เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราไปด้านนู้น
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มีมากกว่า10ประเทศนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์นี้สุดสัปดาห์ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็แวะมาที่นี่ได้ที่ Central World นะคะ
อันนี้คืออาริปาจากเวเนซุเอลา
ค่ะ
เวเนซุเอลาเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ได้เชิงเรียกว่าเป็นผู้ลี้ภัย แต่เป็นผู้ที่เขาหนีออกมาเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเศรษฐกิจเนี่ยเราจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่จะเป็นผู้ลี้ภัย
อืม
แต่ว่าปัญหาเศรษฐกิจของเขาเนี่ยถึงชีวิต
ค่ะ อืม
บางผู้หญิงบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องเหมือนกับว่าตัดผมหรือว่า
ค่ะ
เสียไตไปเพื่อที่จะแบบว่า
ให้มีเงินเหรอ
ให้มีเงินแล้วก็ต้องหนีออกมาเพราะว่าไม่สามารถที่จะอยู่ในประเทศได้คือประเทศล่มสลายในแง่ของเศรษฐกิจนะคะเราก็เลยนำอาหารที่เป็นอาหารหลักของเขามาทำจากแป้งข้าวโพดนะคะแล้วก็เอามาทอดแล้วมีไส้ข้างในซึ่งทานกับผักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นพุฟพุฟนะคะโซมาเลียก็จะเป็นที่หนึ่งที่เรียกว่าแห้งแล้งค่ะเรียกว่าโอ้โหแบบเกิดภาวะ
ค่ะ
climate change บางทีฝนไม่ตกเป็นเวลา5ปีนะคะก็แต่เขาอาหารของเขาเนี่ยก็จะเน้นแป้ง
ค่ะ
แล้วก็นำไปทอดนะคะก็สามารถที่จะ เหมือนกับทานเป็นของหวานเป็นอะไรได้นะคะ
ทุฟทุฟค่ะ
ในด้านนี้ก็บ้านใกล้เรือนเคียงของเราเมียนมาซึ่งก็จริงๆแล้วมีผู้ที่หนีออกมาเนี่ยเป็นเวลา30ปีแล้วนะคะที่อยู่บริเวณชายแดนของเราตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับน้ำเต้าที่เอามาชุบแป้งทอดนะคะก็เรียกว่าบูทีจ่อนะคะซึ่งเป็นเหมือนกับอาหารพื้นบ้านง่ายๆของเขาเอามาชุบแป้งแล้วก็มาทอดเป็นทานเป็น
อัน ค่ะ ค่ะ ดูทีจอ
snack นะคะ ส่วนทางนี้เป็น
ศรีลังกา
ศรีลังกาใช่ไหมเป็นกุ้งเนาะเป็นอาหารของชาวศรีลังกาซึ่งศรีลังกาเนี่ยเขาจะติดทะเลเพราะฉะนั้นก็จะมีอาหารซีฟู้ดได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ มีอาหารค่ะ
นำมาเหมือนกับชุบแป้งทอดนะคะเป็นอาหารที่เหมือนกับว่าก็เหมือนเป็นอาหารชุมชนของเขาเลยเป็นอาหารพื้นบ้านของเขา ส่วนอันนี้ใช่ยูเครนไหม
ของอัฟกานิสถานขนมปังชีสอินทผลัมขนมปัง
อ้าวอัฟกานิสถาน ขนมปังชีสใช่แล้วก็อินทผลัมเนี่ยก็จะอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยก็จะทานอินทผลัมเยอะเพราะว่าจริงๆความหวานแล้วก็ให้พลังงานได้ดีนะคะจะทำให้เขาแบบอยู่ได้นานอยู่อิ่มได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นขนมปังง่ายๆคล้ายพิซซ่าเนาะ
ค่ะ ใช่คล้ายคล้ายๆกันอ่ะเป็นพิซซ่า
<laughs> พิซซ่าหน้าชีส
พิซซ่าสไตล์อัฟกานิสถาน
<laughs> ใช่ โอเค ด้านนี้โอ้อันนี้เป็นอาหารยอดนิยมของซีเรียเลยค่ะซีเรียเนี่ยตลอด10ปีที่ผ่านมานะคะก็ประเทศก็ยังมีสงครามแต่ว่าในรายงานฉบับล่าสุดของเราเนี่ยมีข่าวดีข่าวเดียวคือว่าชาวซีเรียเนี่ยได้เดินทางกลับประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม
คนที่พลัดถิ่นอยู่ในประเทศซีเรียเขาได้เดินทางกลับบ้านได้ถึง2ล้านคน
อืม
ทำให้จริงๆตัวเลขของผู้ลี้ภัยถ้าดูจากปลายปีที่แล้วจนกระทั่งมาถึงเดือนเมษาตัวเลขลดลงไปประมาณ2ล้านคนก็เป็นข่าวดียังมีความหวังแต่โดยภาพรวมก็ยังเยอะมากๆอยู่นะคะก็เป็นอาหารพื้นบ้านฟาไทเยอร์นะคะซึ่งก็เป็นของว่างเนาะเป็นพายมีชีสแล้วก็ไส้เป็นครีมมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะลองมาแบบว่าทานกัน
ค่ะ เป็นพาย
อันนี้น่าทานนะคะ
อันนี้น่าทานใช่ไหมแปลว่าชอบทานแป้ง <laughs> อันนี้เป็นแป้งจากอัฟกานิสถานจากซูดานค่ะ
ใช่ อ่า
ซูดานเนี่ยเนื่องจากก็ ตอนนี้ทั้ง สงครามทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งแบบโลกร้อนไม่มีการปลูก
ค่ะ อืม อืม
เกษตรกรรมอะไรก็แทบทำไม่ได้ การเลี้ยงสัตว์ก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องอาศัยแป้งเป็นหลักเลยค่ะ
อืม เน้นแป้ง
ใช่เน้นแป้งนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบเหมือนคล้ายๆจะโรตีนิดๆเนาะพี่ว่าแป้งนาน
ค่ะ เหมือนแป้งนานไหมพี่ ใช่
ต้องชิมนะ เดี๋ยวต้องชิม <laughs> อันนี้อาหารแบบ
ได้ค่ะ
common มากซาโมซา
ซาโมซ่า
ซาโมซานี่เราเจอได้ในหลายประเทศมาก
ค่ะ
ทั้งในฝั่งเอเชียใต้หรือว่าตะวันออกกลางก็
อืม
ค่อนข้างเป็นเหมือนเกี๊ยวทอดนะคะมีไส้ต่างๆ
อืม
ซึ่งก็ จากปากีสถานนะคะ แล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มด้วย ก็ยิ่งทำให้รสชาติแบบอร่อยมากขึ้น ค่ะ
ค่ะเห็นว่าข้างหลังมีบูธจำหน่ายอาหารด้วย
ใช่คือหลังจากที่เราแบบได้ดูได้เห็นหน้าของอาหารแล้วเนี่ยเราแบบ
อ่า
เรารู้แล้วเราแนวไหนอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็มาเลือกซื้อได้เลย ซึ่งบูธตรงนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะแบ่งตามประเภทของอาหาร
ค่ะ
สามารถเลือกซื้อแล้วก็จ่ายเงินนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสแกนหรือว่าจะเป็นเงินสดก็ได้
ค่ะ
แล้วเงินตรงนี้ก็จะเข้า UNHCR เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยต่อไป ค่ะ ในวันนี้เนี่ยอาหารที่นำมาเป็นอาหารที่ผู้ลี้ภัยที่อาศัยในกรุงเทพอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราจ้างให้เขาทำอาหารนี้ขึ้นมาให้เรา
อืม อืม
ตอนที่ไปบอกอะผู้ลี้ภัยแบบร้องไห้เลยอะเพราะว่าดีใจมากที่
ค่ะ
ได้มีรายได้เข้ามา เพราะว่าจริงๆความเป็นอยู่ในทุกๆวันนี้เนี่ยก็เรียกว่ามันไม่เพียงพออยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็
อืม
ถือว่าถ้าทุกคนที่มาวันเสาร์อาทิตย์นี้เนาะก็นอกจากได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยยังได้ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยไปด้วยกัน
ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณอรุณีมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ